สวัสดีครับ คุณครูทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการใช้ AI นะครับ มาประยุกต์ในการจัดการเรียนรู้นะครับ ในหัวข้อนี้นะครับก็จะพาทุกท่านนะครับทำโครงสร้างรายวิชานะครับ แล้วก็แผนการจัดการเรียนรู้นะครับมาดูกันเลยนะครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เรามาดูความสำคัญของแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ มาดูมาตรฐานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก่อนนะครับ ตามประกาศว19 ของกคศนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่ามาตรฐานครูนะครับคุณครูจะต้องมีการพัฒนานะครับตนเองนะครับ แล้วก็มีมาตรฐานวิชาชีพอยู่นะครับ ด้านการจัดการเรียนรู้เห็นไหมครับ จะต้องมีการสร้างหรือพัฒนาหลักสูตรนะครับ แล้วก็มีการวิเคราะห์นะครับ การจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการจัดการเรียนรู้และตัวชี้วัดเห็นไหมครับ แสดงว่าเราจะต้องทำการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้นะให้มันสอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัดนะครับ ตามหลักสูตรนะครับที่เขาได้กำหนดไว้นะครับ แล้วก็มีการออกแบบนะครับ ออกแบบการจัดการเรียนรู้นะครับหรือก็คือแผนการจัดการเรียนรู้นั่นเองนะครับ โดยผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ แล้วก็ให้ผู้เรียนมีความรู้เนาะ K นะครับ แล้วก็มี S คือทักษะนะครับ แล้วก็คุณลักษณะประจำวิชานะครับ อันนี้คือการเขียนวัตถุประสงค์นะครับ มีทั้ง K S A A ตัวนี้คือคุณลักษณะประจำวิชานะครับ บางท่านเนี่ยชอบเอาคุณลักษณะอันพึงประสงค์มาใส่ในข้อที่ 3 ของวัตถุประสงค์นะครับ ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยตัว A อีกตัวหนึ่งก็คือคุณลักษณะอันพึงประสงค์เนี่ย8ข้อเนี่ยจะแยกออกมาต่างหากนะครับ แล้วก็มีสมรรถนะที่สำคัญครับ และอีกข้อหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือการสร้างหรือพัฒนานวัตกรรม สื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีนะครับ และแหล่งเรียนรู้นะครับ ซึ่งในแพลตฟอร์มตัวนี้นะครับ ก็จะพาทุกท่านสร้างพวกสื่อพวกนวัตกรรมพวกนี้นะครับ ทั้งหลาย ๆ เรื่องเลยนะครับเนาะอันนี้เราก็เห็นความสำคัญของแผนการจัดการเรียนรู้เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับท่านไม่ต้องกังวลใจนะครับว่าท่านจะต้องทำแผนการเรียนรู้ทำไมยากจังนะครับตอนนี้เรามีเครื่องมือช่วยนะครับก็คือ AI นะครับตัวนี้ขออนุญาตนะครับใช้ ChatGPT นะครับในการนำเสนอในครั้งนี้นะครับ แต่ท่านสามารถใช้ Gemini ใช้อะไรได้หมดเลยนะครับอันนี้ผมขออนุญาตใช้ ChatGPT ก่อนนะครับ เข้าที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่า ChatGPT แล้วล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าไม่ต้องกังวลนะครับ เรามีพร้อมให้นะครับ ลิงก์พร้อมตรงนี้นะครับ ออกแบบโดยสนเจนจิลาพวงจักทานะครับ ให้ไว้กับคุณครูเรียบร้อยนะครับ แค่ไปเพิ่มเติมข้อมูลนะครับ แก้ไขต่างๆ ตรงนี้ยังแก้ไขไม่ได้นะท่านจะต้องทำสำเนาก่อนนะครับ ย้ำนะครับให้ทำสำเนานะครับ ไปที่ไฟล์แล้วก็กดทำสำเนาได้เลยนะครับ อันนี้พอดีผมทำสำเนาเสร็จแล้วนะครับ ก็ปรับปรุงนะครับ ผมก็พิมพ์มาเลยนะครับ ช่วยออกแบบโครงสร้างวิชาภาษาไทยชั้นม .2 นะครับจำนวน8หน่วยนะครับ ระบุตัวชี้วัดระหว่างทางแล้วก็วงเล็บตามหลักสูตร 51 และตัวชี้วัดปลายทางวงเล็บหลักสูตร 51 นะครับ พร้อมชื่อแผน จำแผนการจัดการเรียนรู้นะครับเรียนรู้ระบุจำนวน เวลาขอในรูปแบบตารางนะครับ แล้วก็ทำการคัดลอกก่อนนะครับ Copy ไว้ก่อนนะครับ คลิกด้วยขวาแล้วก็คัดลอกไว้ก่อนนะครับ ไปที่ ChatGPT นะครับAI นะครับต้องรู้บทบาทตัวเองนะครับ ก็บอกให้เลยนะครับว่าคุณ คือผู้เชี่ยวชาญนะครับ ด้านการจัดการเรียนรู้ Enter เลยครับ AI จะรู้ตัวแล้วนะครับว่าเขาคือผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดการเรียนรู้นะครับให้สอดคล้องกับตัวชี้วัดอะไรต่างๆนะครับ อะทีนี้เราก็พร้อมที่เราสร้างเมื่อกี้นะครับ วางไปนะครับ แล้วก็กด ลูกศรชี้ขึ้นนะครับ AI นะครับ ก็จะทำการวิเคราะห์นะครับ แล้วก็ ออกแบบโครงสร้างรายวิชานะครับ ของภาคเรียนที่2นะครับจำนวน 8 หน่วยการ หน่วยเรียนรู้นะครับ พร้อมระบุตัวชี้วัดระหว่างทาง ตัวชี้วัดปลายทางและชื่อแผนนะครับมาดูกันเลยนะครับจำนวนทั้งหมด20 สัปดาห์ 48 ชั่วโมงนะครับ นี่ ก็จะได้มาประมาณนี้นะเห็นไหมครับ หน่วยที่หนึ่งนะครับ ชื่อหน่วยนะครับ ตัวชี้วัดระหว่างทาง เห็นไหมครับ ตัวชี้วัดปลายทางนะครับ แล้วก็ชื่อแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ หน่วยที่หนึ่งนี้เนี่ยใช้เวลา 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ใช้แผนการจัดการเรียนรู้นะครับจำนวนอยู่ 2 แผนเห็นไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างนะครับ โครงสร้างรายวิชานะครับ ภาษาไทยของชั้นม .2 นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะออกแบบให้เราแบบนี้เลยนะครับ ก็ ช่วยย่นระยะเวลาได้เป็นอย่างดีนะครับ เราทำการคัดลอกนะครับ คัดลอก ตรงนี้นะ Copy นะครับ คัดลอกนะครับ และมาวางใน Microsoft Word นะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ครับอะทีนี้นะครับเราจะมาทำแผนกันบ้างนะครับ เราไปดูที่พร้อมของเรานะครับ นี่ไงครับนี่คือตัวอย่างของพร้อมเห็นไหมครับ แก้จุดไหนบ้างนะครับ แก้จุดนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราจะ Copy ตรงนี้แล้วก็ไปวางในพร้อมนะครับ เราก็ไปใส่ตรงนี้เลยนะครับ กลุ่มสาระอะไรครับ ภาษาไทยใช่ไหมครับแล้วก็ใส่เลย ภาษาไทยนะครับเป็นการรู้ตามเราใช้กระบวนการแบบไหนแล้วก็ใส่ไปผมเอาแบบนี้แหละนะเดี๋ยวเพื่อการเสียเวลานะครับ กลุ่มสาระภาษาไทยเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เปลี่ยนตรงแดงๆตรงนี้ก็พอนะครับ ภาษา ไทยนะครับ ระบุวิชาอะไรเอ่ยวิชาภาษาไทยนั่นแหละนะครับ ชั้นอะไรครับมสองใช่ไหมมสองนะครับจากนั้นแล้วเลื่อนลงมานะครับหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่นะครับหน่วยการเรียนรู้ที่เท่าไหร่เราต้องไปดูโครงสร้างของเราเนาะหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งก็แล้วกันการอ่านจับใจความเดี๋ยวผม copy มาก่อนนะครับไปที่ เออเออโทษทีโทษทีอะตรงนี้ต่อต่อนะครับหน่วยเรียนรู้ที่หนึ่งนะครับเรื่องอาจจะความใช่ไหมครับระบุจำนวนสองชั่วโมงนะครับผู้สอนใส่ชื่อเราไปเลยนะครับอะเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ลองมาไล่ดูนะครับตัวชี้วัดให้ระบุแบบนี้นะครับอันนี้คือตัวอย่างนะเราไม่ต้องกังวลนะอันนี้เจตคตินะครับ ถ้าให้ดีเราจะเปลี่ยนเป็นอะไรนะเมื่อกี้ด้านเจตคติด้าน คุณลักษณะใช่ไหมคุณลักษณะ ประจำ วิชาใช่ไหมครับที่เราเกริ่นไปเมื่อกี้เนาะ เออโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็คัดลอกตั้งแต่ตรงนี้มาฟืบ611นะครับ คัดลอกมาเลยนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับทำการคัดลอกนะครับแล้วเอามาวางที่ อ่า AI ของเราตรงนี้นะครับ ChatGPT เอาวางไปเลยแล้วก็กด Enter หรือว่าลูกศรชี้ขึ้นนะครับAI นะครับก็จะทำการออกแบบนะครับแผนการเรียนรู้นะครับในรูปแบบที่เราระบุไปนะครับนี่เห็นไหมครับปุ๊บการเรียนรู้ภาษาไทยวิชาภาษาไทยชั้นม .2 นะครับเราใส่ม .2 มันขึ้นเป็นมัธยมศึกษาปีที่2เห็นไหมครับ <laughs> หน่วยที่ 1 เรื่องการอ่านจับใจความเนาะจำนวน2ชั่วโมงนะครับนี่ระบุเลยนะครับตัวชี้วัดสาระที่1นะครับการอ่านเห็นไหมครับแล้วก็มาตรฐานท1.1นะครับ แล้วก็ตัวชี้วัดม .2 นะครับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ วัตถุประสงค์นะครับ KSA นะครับแล้วก็สาระสำคัญนะครับสาระการเรียนรู้นะครับแล้วก็สมรรถนะนะครับ แล้วก็คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับระบุตัวชี้วัดให้เรียบร้อยนะครับและรูปแบบการสอนตรงนี้นะครับมันก็จะออกมาให้เราแบบนี้แล้วก็ไปตกแต่งเพิ่มเติมแล้วก็กระบวนการวัดประเมินผลนะครับเราใช้K วัดยังไง S วัดยังไงล่ะครับแล้วก็ดูแล้วก็มีสื่ออะไรบ้างนะครับตามนี้เลยนะครับ จากนั้นแล้วเราก็ทำการอะไรครับ เหมือนเมื่อกี้เลยนะครับคัดลอกแล้วมาวางในโปรแกรม Microsoft Word แค่นี้แหละนะครับเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการใช้ AI ในการสร้างแผนการการเรียนรู้นะครับซึ่งตัวนี้สำคัญนะครับก็การอบรมครั้งนี้นะครับท่านจะต้องทำแผนการเรียนรู้หนึ่งแผนแล้วส่งเข้ามาในระบบนะครับเนาะไม่ใช่ว่าก็วางแล้วก็ส่งเลยนะท่านต้องปรับรูปแบบอะไรต่างๆนะครับพวกจุดอะไรต่างๆเนี่ยท่านต้องลบนะถ้าใครไม่ลบจุดเนี่ยแสดงว่าเอามาจาก ChatGPT ทั้งนั้นเลยนะ ก๊อปมาแล้วก็ไม่ลบจุดนะพวกนี้นะ พวกตารางพวกเส้นอะไรต่างๆ ใครมีเส้นสองเส้นนี้เอามาจาก ChatGPT แน่นอน จาก AI แน่นอนนะครับ แล้วก็ปรับแต่งเพิ่มอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับเนาะ ขยายความตรงนี้หน่อยนะครับ เราจะเพิ่มเติมพิมพ์พร้อมเข้าไปว่าขออธิบายขั้นตอนกระบวนการสอนให้เพิ่มความยาวมากกว่านี้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ AI ก็จะทำการออกแบบให้เรานะครับนะ อันนี้ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆ น้อยๆ นะครับ ในการใช้ AI ในการสร้างแผนการจัดการเรียนรู้ แล้วก็ออกแบบโครงสร้างการจัดการเรียนรู้นะครับ โอเคนะครับ พบกันครั้งต่อไปนะครับ ในการทำงานโดยใช้ AI ประยุกต์นะครับ ในการจัดการเรียนรู้นะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ